สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้าสี่ศูนย์หก นะครับ แล้วก็ด้านแรกที่เราเจอเลยก็จะเป็นมีบรรยากาศภายในห้อง ก็จะมีเป็นที่วางกระเป๋า ด้านล่างก็จะมีที่ใส่รองเท้า อันนี้นะครับ แล้วก็ พอด้านข้างด้านนี้ ให้ดูด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟ ไดร์เป่าผม อันนี้ก็จะเป็นไฟฉาย เนี่ยนะครับ แล้วก็มีชั้น มีชั้นแบบ ชั้นใส่ของ สามชั้นนะครับ ชั้นชั้นชั้น <laughs> สามชั้น แล้วก็จะมี ตู้เย็นน้ำสองขวด ตามปกติของโรงแรม แล้วก็จะมีแบบปลั๊กไฟ ที่ต้มน้ำ มีชากาแฟอะไรแบบนี้ให้นะครับ อันนี้เขาก็จะแบบ มีแจ้ง ฝั่งด้านนี้ก็จะมีกระจก กระจกหกด้าน ไม่ใช่อันนี้มีสองด้าน กระจกทิชชู่โคมไฟอะไรแบบนี้ ทีวีอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ทีวีด้านบนโคมไฟ อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าม่านของเรา แล้วก็เตียงนอน เตียงนอนอยู่ตรงนี้ พอแบบเตียงนอนเสร็จปุ๊บ เรามาดูฝั่งด้านนี้กัน ฝั่งด้านนี้เนี่ยจะมีเป็นนี่ โอ้ ฝั่งด้านนี้ มีเป็นชั้นต่างๆ โอเคเลยอะ แล้วก็นี่เลย เราจะให้มาดูโซนห้องน้ำนะครับ โซนห้องน้ำก็จะมี ของให้ เนี่ยสบู่ <laughs> สบู่แล้วก็อะไรนะ cotton bud shower cap นะ แก้ว อันนี้อ่างล้างหน้า กระจกเฮ้ยตรงนี้แบบโอเคมากเลย เพราะว่าอยู่ด้านนอกนะเวลาแบบเราอาบน้ำสมมติ เรามากันสองคนใช่ป่ะ คนหนึ่งก็อาบน้ำอยู่ด้านนอก เอ้ย คนหนึ่งก็ล้างหน้าอยู่ด้านนอกเนี่ย ล้างหน้าล้างหน้า อีกคนหนึ่งก็ อาจจะแบบเข้าส้วมอะไรต่างๆนานา แต่ว่า ห้ามขี้เหม็นนะ เพราะถ้าขี้ เพราะถ้าอีกคนหนึ่งขี้เหม็นปุ๊บเนี่ย มันจะออกมาตามรูเนี่ยทุกคน <laughs> มันจะออกมาตามรู อีกคนหนึ่งก็จะได้กลิ่นมันเนี่ย <laughs> เนี่ย ฝั่งด้านนี้ อ๋อ ฝั่งด้านนี้เป็นห้องน้ำอย่างเดียว เข้าห้องน้ำเนี่ยมีผ้าเช็ดตัวให้ โอ้ สวยอยู่นะ เนี่ยคือเขาจะแบบแบ่งเป็นส่วน ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับทุกคน นี่ห้องน้ำเขาก็จะมีเป็นแบบที่อาบน้ำมีเอ่อครีมมีอะไรต่างๆอยู่ด้านนั้นให้ ตรงนี้ก็จะดีนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ เนี่ย ประตูติด เอ่อเขาเรียกติดสติกเกอร์นะครับ มันก็จะเป็นแบบมืดๆแบบนี้ ก็คือถึงอาบน้ำไปเนี่ย เพื่อนร่วมห้องก็จะไม่เห็น ก็คือถ้าเราไม่รู้จักเขาอ่ะ ก็จะไม่อายกันนะ เพราะว่าบางทีคือเราอาจจะมาพักโดยที่แบบ เอ่อ ไม่ได้รู้จักกับอีกคนมาพักสัมมนาอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะดีก็คือ ห้องน้ำมิดชิด แต่ว่าไอ้ห้องส้วมเนี่ย เราอาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันมันเป็นแบบประตูแบบนี้นะ มันจะมีรูออกมา ถ้าอึเหม็นแล้วก็ เพื่อนอีกคนก็ ตายเป็นลม นี่เลย ฝั่งด้านนี้ โทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็นแบบปลั๊กไฟตู้เก็บของอะไรต่างๆ แล้วก็มีเตียงนอน นี่ด้านนี้ก็ เราจะให้ดู วิวด้านนี้ วิวของเรา จะเป็นวิวเมืองนะ เพราะว่าอยู่ด้านหน้าของโรงแรมจะเป็นสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ อยู่ด้านหน้า พอเขาสร้างด้านหน้าชนกับสวนสาธารณะหนองประจักษ์เนี่ย ด้านข้างก็เลยต้องเป็นวิวเมืองแบบนี้นะครับ เนี่ยห้ามเปิดนะ เพราะมันจะมียุง อืม บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวที่จะไป เอ่อ เดินเล่นแล้วนะ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า ไปเดินเล่นสวนสาธารณะหนองประจักษ์ไปแบบเดินนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ช่วงประมาณเย็นๆจะดีมากเลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของโรงแรมทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็ราคาจริงๆอะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิดๆนะครับ ไม่เกินสอง ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย แต่ว่าห้องก็น่ารักมากเลยนะครับ อยู่สองคนแล้วก็อยู่บริเวณใจกลางสถานที่สำคัญหลายๆอย่างที่เราสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้นะครับ นี่เลย โอเคอยู่นะ ใครสนใจก็ลอง search หาได้นะครับ ก็คือประจักษ์ตาโฮเทลนะครับ อุดรธานีนะครับ ว้าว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  ลิฟต์แก้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะลงไปชั้นหนึ่งนะครับ นี่ ลงไปชั้นหนึ่งกัน เดี๋ยวเราจะไป เดินเที่ยวกันนะครับ นี่โรงแรมเวลากลางคืนนะครับ สวยอยู่นะฮะ คือเคาน์เตอร์เขาทำไฟสวยอะมีที่จอดรถแบบอยู่ด้านข้างเล็กๆนะ นี่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะด้านข้างด้านนี้นะครับ โอ้ตรงนั้น คนมาเยอะมาก เดี๋ยวไปลองดูที่ สวนสาธารณะหน่อย หนองประจักษ์หน่อยว่า เป็นอย่างไรบ้าง เสียงคนเต้นแอโรบิก <laughs> ดูบรรยากาศน่าเดินเล่น นี่นะครับ สวยอยู่นะ บรรยากาศดีอ่ะ อืม มีทางรถจักรยานปั่นด้วยนะครับ ปั่นรถจักรยานแบบ สะดวกสบายแต่ว่าคนแถวนี้เขาคงไม่ปั่นกันอะ ดู พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วนะ อ๋อ นี่บริเวณหน้าสวนสาธารณะเลยนะครับ โอ้โห มีคนมา วิ่งกันด้วย ด้านนู้นน่าจะเต้นแอโรบิก ฮะ มันมาก เสียงมันมาก